การใช้โซดาไฟเพื่อปรับสภาพน้ำในบ่อกุ้ง เราสามารถใช้โซดาไฟเพื่อปรับสภาพน้ำให้เป็นกลาง ให้เหมาะกับการเลี้ยงกุ้งในฟาร์มกุ้ง ในขั้นตอนการเลี้ยงกุ้ง น้ำอาจจะเสียได้ หรือน้ำเป็นกรดหรือด่างมากเกินไป และทำให้กุ้งป่วยหรือตายได้ ดังนั้นจึงต้องหาสารเคมีบางตัวมาปรับสภาพน้ำ ที่นิยมมากๆในการใช้ปรับค่า พี เอช หรือค่าความเป็นกรดด่าง ในบ่อกุ้งคือ โซดาไฟ กรดเกลือ ปูนขาว เป็นต้น ขั้นตอนการใช้โซดาไฟปรับสภาพน้ำมีดังนี้ หนึ่ง เตรียมโซดาไฟแบบกระสอบละ ยี่สิบห้า กิโลกรัมให้พร้อมสำหรับการใช้งาน สอง ผสมโซดาไฟกับน้ำในอัตราส่วนโซดาไฟ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย กรัมต่อน้ำ ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่ง ลิตร สาม คนให้โซดาไฟละลายหมดระวังอย่าสัมผัสหรือเข้าตาจมูก ปาก สี่ เทในบ่อกุ้งที่ต้องการปรับสภาพน้ำเทริมบ่อหรือบริเวณที่มีกังหันพัดน้ำ ห้า เทน้ำสะอาดตามเพื่อชำระล้างโซดาไฟให้หมด หก น้ำจะค่อยๆปรับสภาพและให้หมั่นเช็คคุณภาพน้ำเรื่อยๆ ขั้นตอนดังกล่าวสามารถทำก่อนการลงลูกกุ้ง เพื่อเป็นการปรับสภาพน้ำได้เลย หรือทำในช่วงที่มีกุ้งอยู่ในบ่อก็ได้
สอบถามเพิ่มเติมหรือสั่งซื้อโซดาไฟ แอดไลน์นี้ครับ ไลน์ ไอ ดี แอท ห้าสี่สาม ยู เอ ยู เอช ดี